เออแกะออกอีกหน่อยพี่
พี่น้อยเป็นไงบ้างพี่วันนี้ ดูเป็นไงบ้างพี่
ไล่ไม่ทันครับเขาก็ถอยอย่างเดียวทำเกมลำบาก เอาเอาพูดเรื่องจริงนะไม่มีจังหวะเปิดเกมให้เราได้ทำเกมบ้างถอยรอบเวทีก็หลุดมาหลบมาก็กลายเป็นตัวแพ้
ขอทำฟอร์มสักสองไฟต์
แต่ว่าช่วงต้นเตะ
แต่ว่ามีช่วงเราทำเขาสะดุ้งเหมือนกันเนาะ
อ่า
เราดู
อ่า
เป็นไงบ้างครับน้อง
โอเคครับ
ช่วงต้นเตะขาเขากระเด้งไปกระเด้งมาเลยนะ
เต็มที่แล้ว
ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้เจ็บแขนตั้งแต่ยกไหนนะ
ยกสองอ่ะโดน
ยกสองนะโดนอุ้มทิ้งอะนะ
ใช่
ทำให้เราต่อย เมื่อไอช่วงยกไหนที่เราต่อยเขาแล้วเกือบเกือบหล่นแล้วเหมือนกัน ถ้าเขาไม่กอดถ้าถือว่าหล่นเหมือนกันตรงนั้นอะที่มุมฝั่งนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าแพ้นี้ไม่มีใครด่านะเพราะว่าสู้เต็มที่เลย
ครับ
อาชีพเท่าไหร่รู้ไหมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้ว
สามแสน
สามแสน
สามแสนเสียดายไหม
เสียดายครับ
เจ็บแขนไหนนะครับ แขนซ้ายเหรอ
สามแสน
นี่
จังหวะที่โดนโดนเขาเทแล้วแบบลงผิดท่าอย่างนี้เหรอ
อะไรบ้าง
อ๋อแขนทับผมเหรอครับ
อืม ถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มืออีกสักครั้ง
ทำฟอร์ม
เดี๋ยวทำฟอร์มก่อน
น้ำหนักเท่าไหร่อะครับ ที่ดีที่สุดของเรา
เนี่ยเนี่ย
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะพี่เนาะ